สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกๆคนนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณกำลังแรงใจพี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับไม่ว่า เพื่อนๆพี่ๆในช่องทาง YouTube หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับที่เข้ามากดไลค์นะครับกดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้บ่าวหลองนะครับผม สำหรับแนวทางวันนี้นะครับพบกับแนวทางหวยฮานอยนะครับเป็นสูตรเม็ดเดียวมัดรวม4นอยนะครับงวดประจำวันที่ 21 นะครับ เดือน 12 2564 นะครับ สำหรับเมื่อวานนี้ผมให้เด่น 0 นะครับ เด่น 5 วิ่งลูดที่ 0 ไปนะครับ ก็ถามว่าตัวเด่นก็มาทั้ง 2 ตัวนะครับ ตัวเด่นมาทั้ง2ตัวนะครับ สำหรับนอยเฉพาะกิจนะครับ 223 กับ 55 23 หลุดไปนะครับ ส่วน 55 นะครับ ก็ถ้าเกิดใครเอา 5 ไปวิ่งลูดนี้มาแต่นอยแรกเลยนะครับ ผมเด่น5เนาะนะครับ ส่วนพิเศษนะครับ590 กับ 01 นะครับ อันนี้ก็สายวิ่งสายลูดได้เฮกันนะครับผม 90 09 มาเข้าตัวกลับนะครับ แล้วก็ 01 นะครับมาเข้าตรงๆนะครับผม อันนี้ก็ถ้าเกิดใครสายวิ่งสายลูดก็มีโชคนะครับ ส่วนจับคู่ผมจับไม่โดนนะครับ ผมให้ 00 เนาะ 00 05 07 08 นะครับให้ 00 ออก 01 ซะงั้นนะครับผม ก็ได้เฮกันทั้งบนทั้งล่างนะครับสลับนอยพิเศษนะครับผม สำหรับนอยปกติกับนอย VIP อันนี้หลุดหมดเลยนะครับไม่มีศูนย์เนาะนะครับ อันนี้หลุดหมดเลย แต่ถ้ามาแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับถ้าเกิด มานอยพิเศษแล้วก็มาบนมาล่างแบบนี้ก็นอยต่อไปเราก็ผ่อนได้นะครับเนาะเราก็เบาๆได้นะครับถ้ามาแบบนี้เนาะแต่ถ้าเกิดมานอยนี้อีกนี่ยิ่งยิ้มใหญ่เนาะนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาแก้ตัวใหม่นะครับวันนี้เนาะอยากได้ให้สัก2นอยนะครับเพื่อนๆพี่ๆแต่ให้แตกทุกนอยก็คงจะเป็นไปได้ยากเนาะนะครับ ครับผม สำหรับแนวทาง วันที่ 21 นะครับก่อนไปรับชมนะครับผมก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม สำหรับแนวทางตัวเด่นวันนี้นะครับ ผมยังชอบตัวนี้นะครับกลับมาเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับชอบ9นะครับ ชอบ9นะครับผมชอบ9กับ ชอบ9กับชอบ1นะครับผม สายวิ่งสายลูด สายวิ่งสายลูดผมให้ไปที่9นะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆชอบใจตรงกันก็เอา9วิ่งลูดได้นะครับถ้าไม่ชอบก็เอา1วิ่งลูดนะครับผม สำหรับ9นะครับก็จะมี 90 91 92 93 94 95 96 97 98 แล้วก็ 99 นะครับ ส่วนในสูตรนี้หลักร้อยนะครับ สูตรนี้หลักร้อยผมจะให้ไปที่ 4 นะครับ ก็จะเป็น 490 นะครับ แล้วก็ 497 นะครับผม 490 497 นะครับสลับหลักร้อยนะครับ ส่วนตัวที่ผมจะเน้นให้นะครับนะว่าชอบนอยไหนนะครับ ภาพรวมก็คือมัดรวม 4 นอยนะครับ แต่ที่ผมชอบนะครับ เมื่อวานนี้ผมให้ไปในนอยพิเศษนะครับ ลืมบอกนะครับ เมื่อวานนี้ผมเน้นไปให้นอยพิเศษมานะครับ มาบนมาล่างเลยนะครับ ผมเน้นไปให้เมื่อวานนี้ในนอยพิเศษเนาะ นะครับ ลืมบอกถือว่ามานะครับเมื่อวานนี้เนาะ เน้นในนอยเดียวก็มานอยเดียวจริงๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ แต่ส่วนมากที่ผมให้สูตรเม็ดเดียวนะส่วนมากจะมานอยแรกนะครับนอยคือนอยพิเศษเนาะส่วนมากนอยเฉพาะกิจก็มานะครับ แต่ก็พี่ๆ FC ก็เล่นน้อยเนาะ จากนั้นผมให้พิเศษนะครับ พิเศษกับ ปกติเนาะนะครับ พิเศษกับปกตินะครับ สลับในสูตรนี้นะครับผม ส่วนตัวเด่นนะครับ ตัวเด่น ผมคิดว่า9ไม่90ก็91ต้องมาสักคู่ แต่ผมชอบ90เยอะกว่านะครับ90เนาะ1ก็สวยนะครับ93 97แล้วก็94นะครับ90เนาะ90 93 94 97นะครับ ส่วน3ตัวที่ผมชอบก็นี่เลยเนาะ490นะครับก็ลองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับที่ผมชอบคือนอยพิเศษกับนอยปกตินะครับแต่ถ้า PPFC จะเล่นในนอยเฉพาะกิจหรือว่านอย VIP ก็ได้นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็ขอให้ PPFC ทุกๆคนมีโชคลาภในแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ